ศาสดาได้ตรัสเอาไว้ บางทีเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้า อาจจะไม่เคยพูดถึงคู่สมรสแต่ก็พูดไว้ค่อนข้างเยอะอยู่ ว่าถ้าหญิงจะไปสู่ ตระกูลของ ชายเนี่ยจะต้องทำตัวยังไงบ้างเนี่ยพระสูตรเยอะเลย นะอืม แล้วก็ หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อกันเนี่ยจะต้องทำยังไง นะ แล้วแล้วการมีทรัพย์เนี่ย หมายถึงอย่างไร นะจะทำอย่างไรให้มีทรัพย์จะทำอย่างไรให้ สามีภรรยาเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ทั้งใน ภพนี้และในภพหน้า ก็จะมีเหตุ เหตุปัจจัยซึ่งถ้าถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยได้ดีตามที่พระศาสดาตรัสเนี่ย มันจะเป็นเหตุของความที่เราจะได้เป็น อริยบุคคลไปด้วย นะ อย่างพระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลายถ้าภรรยาและสามีทั้งสองฝ่าย หวังที่จะพบกัน และกันทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายะ ทั้งสองนั้นพึงเป็นผู้มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกันและมีปัญญาเสมอกัน ภรรยาและสามีทั้งสองนั้นย่อมได้พบกันและกันทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายภพ นี่ถ้าเรา มี ความต้องการที่จะพบกับคู่ครองเราไปเรื่อยๆเราก็ พยายามทำสี่ข้อนี้ให้เสมอกัน สี่ข้อนี้ยังเป็นไปเพื่อการได้มาซึ่งโภคทรัพย์ในปัจจุบัน ซึ่งเราอาจจะ มองว่าทรัพย์เนี่ยคือเงินทองอย่างเดียว แต่การได้ความรู้เนี่ยเป็นทรัพย์ไหม เราเรียนหนังสือเนี่ยเป็นทรัพย์นะทรัพย์คือปัญญา ไม่งั้นเราไม่มานั่งเรียนให้จบตรีโทเอกกันใช่ไหมอ่านั่นแหละ ก็ต้องมองทรัพย์ให้เป็น ทรัพย์ในแบบของพระศาสดาที่ว่าเป็นทรัพย์ด้วยเนี่ย ก็คือศรัทธาเป็นทรัพย์ ศีล เป็นทรัพย์ สุตตะ นะการมีองค์ความรู้ในคำสอนของพระศาสดาเป็นทรัพย์ จาคะ การเสียสละการแบ่งปันเป็นทรัพย์ และปัญญา ห้าตัวเนี่ยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเป็นทรัพย์ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ย ได้สำเร็จสมความปรารถนา ใน ในความเชื่อของ ของคนบางคนเนี่ยเวลา อยากจะสำเร็จสมความปรารถนาเนี่ย มักจะไปอ้อนวอน นะไปบนไปบวงสรวง นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่พระศาสดาเนี่ยบอกว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม สิ่งเหล่านั้นเนี่ยดลบันดาลอะไรให้เราไม่ได้ นะ ดังนั้นถ้าเธอ อยากจะสำเร็จสมปรารถนาเนี่ย ให้เธอสร้างเหตุสำเร็จสมปรารถนาห้าประการนี้ นี่คือความต่างกัน ของความเชื่อของปุถุชนทั่วๆไป ที่แสวงหาที่พึ่ง ที่ ไม่สามารถให้ผลจริง แต่ที่พึ่งที่ให้ผลจริงก็คือ ธรรมะ ธรรมชาติที่ถูกต้อง แต่ใครในโลกนี้ที่รู้หลักการนี้ เหมือนใครรู้เรื่องแรงดึงดูดของโลก ใช่ไหม ใครรู้ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ต่างๆแต่หลักการนี้เป็นสัจจะความจริง ที่เมื่อใครทำแล้วเนี่ยคนนั้นจะประสบผลสำเร็จ ดังนั้นสิ่ง